สวัสดีครับผมนี่นะครับเจ้าสุดหล่อ แซมแล้วนะครับข้างละสี่เส้นห้าเส้นนะครับ ตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับสมบูรณ์ น้ำหนักมา อีกนิดเดียวสองห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมรอปีกกะว่าให้เต็ม กว่านี้หน่อยจะลอง พันนวมเตะดู สมบูรณ์ดีนะครับ ชั่งน้ำหนักเมื่อกี้สองสี่อีกนิดเดียวสองห้าครับ ไก่ตัวนี้ชนะมาสองไฟต์เนาะ เดี๋ยวรอแซมเต็มเข้ามาเตะ นวมดูแล้วก็เตะพัตเตอร์สองอันเลย ดูว่าจะบินยังไง เห็นพี่เขาบอกว่าไก่ใช้แต่แข้งหน้าเนาะ แทงหูแทงตาจะมารอลุ้นตอนนู้นแหละเต็มนู้นแหละครับ ตอนนี้ยังหวงปีกอยู่ หวงขน จับก็เริ่มเปียวเปียวหน่อย แต่เมื่อกี้บินไปยี่สิบบินดี เคาะไม้เฉยก็กระโดดขึ้นมาแล้ว กระโดดนี่นะครับวงวงเนี่ยสามวงเนี่ยขึ้นมาครับ ตั้งแต่มาก็ยังไม่เคยเห็นเตะนะเพราะว่าตอนมาก็ไก่ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ พอจะเลี้ยงเตะดูขนแซมขึ้นมา ทีนี้ก็เลยปล่อยยาวเลยครับ กลางเดือนหน้าน่าจะเตะได้นะครับ กลางเดือนหน้าน่าจะเตะพัตเตอร์นะ แต่อาทิตย์หน้าผมว่าจะลองพันนวมเตะดู สมบูรณ์จับสวย ส่วนลูกเจ้าปืนกลเนาะ เจ้าแตงไทยที่น้องมันเอาไปซื้อไปอยู่ฝั่งนู้น ตีชนะมา จะไปเปรียบพรุ่งนี้ครับตีสองหมื่นครับ ก็มารอลุ้นว่าจะได้คู่ที่ไหน เจ้าแตงไทย คู่เกิดกับเจ้าหมูเด้งเจ้าหมูตุนนะ เจ้าหมูเด้งกับเจ้าหมูตุนไปอยู่ที่นครปฐมก็ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เนาะเห็นเขาเงียบไปไม่เห็นติดต่อมา เขาได้ไก่ดีๆไปหลายตัวนะแต่เขาใจร้อนนะ ไปเตะ เยอะเกินไปไก่มันยังหนุ่มๆอยู่กับผมผมใจเย็นนะครับไก่ ปีกขึ้นขนขึ้นผมก็ไม่เตะ ตัวไหนดีก็อยู่ตัวไหนไม่ดีก็ขายให้เขาเอาไป ค่าข้าวไก่ครับตัวสองร้อยสามร้อย มาวันแรกปาก กระเตาะไม่ได้เตะ พอเลี้ยงไปเรื่อยๆ ขนแซมพอดีเลยครับเข้าขวบหนึ่งพอดีเลย เจ้าสุดหล่อ ไก่มาจากแพร่นะครับ ตัวนี้ถ้าเห็นแววนะเปรียบตีเงินหมื่นน่า น่าสนใจนะ แต่ยังไม่เคยเห็นเตะ ก็ลองไปตามล่าไฟที่ศาลแถวๆบ้านๆนี่แหละครับ ตีพันสองพันก็เอา ไม่ต้องถึงเงินหมื่นเงินแสนผมก็ดีใจแล้ว สะกดคำว่าชนะเป็นนี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับเลี้ยงไก่ ตีพันตีห้าร้อย ผมก็มีกำลังใจเลี้ยง ส่วนมากไก่ตัวไหนที่จะออกตีผมจะเน้นเลี้ยงแค่ตัวนั้นนะครับ ตัวอื่นผมก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ ถ้าไก่ไม่สดไม่สมบูรณ์ แดงแค่นอกภายในไม่สมบูรณ์ผมก็ไม่เอาไปตีนะ ผมเลี้ยงไก่ผมจะเลี้ยงอย่างนี้ ใครจะว่าผมยังไงก็ช่าง มันสูตรใครสูตรมันเนาะ ผมเลี้ยงไก่ผมใจเย็นผมไม่ใจร้อน ตีเดิมพันสามอัน สองพันไม่กินยาไม่ทำแผลผมก็ไม่ตีนะครับเพราะว่าผมเซฟไก่ผม ตอนนี้เริ่มมืดยุงก็เริ่มเยอะนะครับ จะเข้าบ้านเหรอลูก สุดหล่อเข้าบ้านไป พาสุดหล่อเข้าบ้านก่อนนะครับ เดินเข้าบ้านแล้วครับ นู่นตัวเสือดำลูกลูกจะปืนกล หลานเจ้าหยกนะ เดี๋ยวพาสุดหล่อเข้าบ้านก่อนนะครับ เป็นไงพี่สมบูรณ์ดีไหม ปากยาวออกมาเหมือนเดิมแล้วนะครับพี่สนอง ดูเกล็ดแข้งนะครับ กาคาบไข่นะครับสองข้าง ต่อยังไม่ได้ทำนะครับต่อตั้งแต่มา สวยครับ ไปแล้วพาสุดหล่อเข้านอนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ